ไอเดียสร้างรายได้หลักแสนจากภาพแบบนี้ โดยที่เราทำเพียงครั้งเดียว สามารถขายให้กับเราได้ตลอดชีวิต หลายคนสงสัยว่าภาพระบายสีแบบนี้ขายได้ยังไง ใครจะซื้อ เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม คลิปนี้จะมาแชร์วิธีในการสร้างรายได้เป็นเงินดอลลาร์ โดยที่เราจะใช้เครื่องมืออย่าง AI เป็นผู้ช่วยในการสร้างไฟล์สร้างภาพ แล้วเรานำภาพเหล่านั้นไปต่อยอดขายบนแพลตฟอร์มต่างๆ ของชาวต่างชาติ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จัก สอง แพลตฟอร์มก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะขายที่ไหนเพื่อที่เราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติ แพลตฟอร์มที่เราจะพูดถึงมีอยู่ สอง แพลตฟอร์ม ซึ่งหลายคนก็อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีคือแพลตฟอร์มอย่าง Amazon และแพลตฟอร์ม Etsy Amazon เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce อันดับหนึ่งของโลก ซึ่งมีผู้ใช้งานต่อเดือนสูงมากๆ ราวๆ สองพันหกร้อย ล้านคนต่อเดือน ถ้าเทียบกันกับแพลตฟอร์มอย่างบ้านเราที่มีผู้ใช้งานอยู่ สองถึงสาม ล้านครั้งต่อเดือน มันต่างกันมากๆครับ แน่นอนว่าเขาคือแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของโลก แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะเอาภาพระบายสีของเราไปขายบนแพลตฟอร์มนี้ได้ เราเลยจะต้องไปอัปโหลดสมุดบนบริการอย่าง Amazon KDP ซึ่งเป็นรูปแบบ พี โอ ดี ก็คือ Print on Demand เป็นรูปแบบยังไง กระบวนการของมันเป็นยังไง เขาจะให้เราเอาไฟล์สมุดของเราไปอัปโหลด เมื่อมีลูกค้าซื้อเขาจะผลิตและจัดส่งให้กับลูกค้า เราก็รอรับรายได้เป็นส่วนแบ่งกำไรจากผลงานของเรา โดยที่เราไม่ต้องออกเงินในการผลิต ไม่ต้องออกเงินในการจัดส่งนะครับ หน้าที่ของเราคือการออกแบบแล้วทำให้ลูกค้าซื้อสมุดของเรา เขาก็จะผลิตเป็นเล่มไม่มีขั้นต่ำนะครับ หนึ่งเล่มก็จะผลิตและส่งให้กับลูกค้า อีกรูปแบบหนึ่งก็คือแพลตฟอร์มอย่าง Etsy เป็นตลาดที่เน้นสินค้าแนวสร้างสรรค์ และไฟล์ดิจิตอลใหญ่ที่สุด มีผู้ใช้งานราวๆ สามร้อย ล้านคนต่อเดือน ซึ่ง traffic สูงมากๆ เป็นแพลตฟอร์มต้นๆ ที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าแนวทำมือสินค้าดิจิตอล รูปแบบก็คืออะไร เราอัปโหลดไฟล์เหมือนกัน แต่ลูกค้าจะจ่ายเงินเพื่อซื้อไฟล์ของเรา แล้วนำไปปริ้นนำไปพิมพ์เองที่บ้าน ซึ่งเราสามารถเอาไฟล์ของเราอัปโหลด แล้วขายซ้ำๆ ซ้ำๆได้ ทำเพียงครั้งเดียว ลูกค้าก็จะซื้อไปดาวน์โหลด กี่คนก็ได้ ไม่มีสต็อก ไม่ต้องจัดส่ง ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ขายเป็นรูปแบบไฟล์เท่านั้น ดังนั้นเราจะขายอยู่ สอง รูปแบบนี้ครับ บน สอง แพลตฟอร์ม ทำเพียงครั้งเดียว ขายให้กับเราได้ตลอดชีวิต เงินก็จะเข้าอยู่แม้เราหลับ เพราะว่าลูกค้าซื้อก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้ วิธีการจะมี สี่ ขั้นตอนใหญ่ๆ ขั้นตอนแรกเราจะต้องวิเคราะห์ตลาดเพื่อหาความต้องการของลูกค้า และสร้างธีมที่มีคู่แข่งน้อย จะทำให้เราแตกต่างจากท้องตลาด และไม่ซ้ำแบบใคร โดดเด่น และนำมาซึ่งโอกาสในการสร้างรายได้ เครื่องมือที่เราจะใช้ในขั้นตอนที่สอง เราก็จะใช้ AI เป็นผู้ช่วยในการสร้างรูปภาพให้กับเรา เอ ไอ ส่วนใหญ่เราใส่ข้อความลงไป เขาก็จะสร้างรูปภาพตามข้อความที่เรากรอก หรือถ้าใคร มีเวลาหน่อยก็สามารถวาดด้วยตัวเองได้ นั่นก็จะทำให้คุณมีลายเส้นเป็นของตัวเองทำให้ลูกค้าจดจำสไตล์ของเรา เป็นการสร้างแบรนด์ที่ทรงพลังขึ้นไปอีกแรงครับ แต่ในคลิปนี้เราจะพูดถึง เอ ไอ ว่าเราจะใช้มันยังไง ใช้แบบไหนที่จะได้ผลงานที่ขายได้จริงๆ ขั้นตอนที่สาม เราก็รวบรวมรูปภาพทั้งหมดนั่นแหละครับ มาออกแบบเป็นหน้าปกและออกแบบเนื้อหาด้านใน และเช็คอีกทีว่ารูปภาพมันสามารถนำไปใช้งานได้จริงๆหรือเปล่า ถ้ามันไม่สามารถนำไปใช้งานได้จริง คุณก็อาจจะเจอรีวิวที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำไปอัปโหลดทั้งสองแพลตฟอร์มที่ผมพูดมาเมื่อสักนี้ก็คือแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Amazon และแพลตฟอร์มอย่าง Etsy ที่จะทำให้เราเข้าถึงลูกค้าชาวต่างชาติได้จำนวนมาก ทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้เป็นเงินดอลลาร์ได้ครับ เพราะแพลตฟอร์มถือเป็นส่วนสำคัญ เราต้องอัปโหลดผลงานไปขายในแพลตฟอร์มที่มีลูกค้าซื้ออยู่จริงๆ ไม่ใช่ทำออกมาแล้วไม่สามารถขายได้ มากันที่เว็บไซต์อย่าง Amazon กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมพามาดูหนึ่งไอเดียก็คือเล่มนี้ keyword ที่ผมใช้ตอนนี้จะมี Result อยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Result ด้วยกัน ถ้าค้นหาเข้ามาก็จะเจอสมุดที่ลงขายในปีนี้ก็คือเดือนมิถุนาวันที่ ยี่สิบ เกิดรีวิวแล้ว ซึ่งรีวิวตรงนี้ทุกคนอาจจะเห็นแค่ สี่สิบ แต่จริงๆควรซื้อไปมากกว่านี้ ร้อยคนซื้ออาจจะได้รีวิวมา หนึ่ง รีวิว แต่ถ้าเรามาดูเรื่องของ rank เราจะเห็นว่า แปดพันสองร้อยสิบสอง เท่านั้นเอง ถ้าเราลองนำไปคำนวณ rank แปดพันสองร้อยสิบสอง เขาขายได้วันละ ยี่สิบสอง ดอลลาร์ เดือนละ หกร้อย กว่าเหรียญ ตีเป็นเงินประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน เราลองเข้ามาดูด้านใน เขาจะมีหน้าปก ซึ่งจะเห็นว่าเป็นรูปภาพที่ง่ายๆ ลายเส้นจะไม่ซับซ้อน เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ระบายสีไม่เก่งหรือต้องการความผ่อนคลาย หน้าปกด้านหลังของเขาก็จะเป็นผู้หญิงทำกิจกรรมต่างๆ มีสัตว์เลี้ยงอยู่ภายในฉากด้วย และยังมีเล่มอื่นๆอีกมากมาย อยู่ที่ว่าจะทำธีมอะไร อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสก็อาจจะเล่มที่เกี่ยวกับคริสต์มาสออกมา ปีหน้าก็จะมีเล่มที่เกี่ยวกับวาเลนไทน์ออกมา ท้ายผมแนะนำตอนนี้เราก็สามารถทำธีมวาเลนไทน์ไปได้เลยครับ เล่มอื่นๆก็มีนะครับ ก็ลงขายเดือนเมษา เล่มนี้ก็ลงขายมีนา เล่มนี้ก็พฤษภา เล่มนี้ก็พฤษภา หลายๆเล่มก็สามารถสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกัน วิธีการทำก็คือเราจะไปสร้างรูปภาพกับ เอ ไอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างที่ทำจาก เอ ไอ ออกมา แล้วก็นำภาพขาวดำไปลงสีเพื่อไปออกแบบหน้าปก ไฟล์หน้าปกนะครับ มันก็จะมีเทมเพลตให้กับเรา มีปกด้านหน้า ปกด้านหลัง ตัวอย่างที่ผมทำไว้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปกด้านหน้า ปกด้านหลัง เราก็ทำเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้ แล้วเราก็เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ วิธีการออกแบบก็จะไม่ยากครับ เราไปลงสีภาพของเราแล้วก็เอามาขยายออกแบบหน้าปกได้เลย ใส่ข้อความ เราก็ออกแบบ เราสามารถออกแบบบน Canva ได้เลยนะ แล้วก็ใส่ชื่อของสมุดของเรา ใส่ ได้เลยนะครับว่าชื่ออะไร มันก็สามารถออกแบบได้ทำให้ข้อความชัดขึ้นอะไรแบบอยู่ที่ว่าเราจะออกแบบยังไง ด้านหลังก็เหมือนกัน ถ้าเรามี template อยู่แล้วทำบ่อยๆ เราก็สามารถคัดลอกตัวเดิมมาใช้ได้เลย แบบนี้ไว้สำหรับให้เราลากรูปภาพมาใส่นะครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกแบบให้สมบูรณ์สำหรับหน้าปกของเรา อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆ จากนั้นเราเอาไฟล์ของเรามาอัปโหลดตั้งค่าว่าขนาดของเราเป็นไซส์อะไร แล้วก็เอาภาพระบายสีของเราที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มาอัปโหลด เอาหน้าปกมาอัปโหลด เรื่องของราคาเราก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าเราจะขายสมุดของเราในราคาเท่าไหร่ สมมุติว่าเราขายอยู่ในราคา แปดจุดเก้าเก้า เขาก็จะบอกกำไรว่าเราจะได้กำไรต่อเล่มที่เท่าไหร่นะครับ เพียงแค่เราเอาสองไฟล์ที่เราออกแบบมาอัปโหลด เราก็สามารถอัพขึ้นมาเพื่อขายเป็นสมุดบนเว็บไซต์อย่าง Amazon ได้แบบนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งแพลตฟอร์มก็คือ Etsy เราก็จะเอาภาพของเรามาออกแบบให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้ ซึ่งเราจะขายแค่รูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้น เราจะระบุบอกว่าภาพของเราเป็นขนาดเท่าไหร่ รูปแบบไฟล์อะไรบ้าง มีจำนวนเท่าไหร่ ลูกค้าเขาก็จะซื้อไประบายสีแบบนี้ครับ ซึ่งบนแพลตฟอร์มอย่าง Etsy ก็จะไม่ยากนะครับ เราก็จะใส่ชื่อใส่หน้าปกของเรา นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมอัปโหลดให้ดูนะครับ เราก็เอาภาพลากเข้ามาใส่แบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราจะขาย เราก็เอาไฟล์ พี ดี เอฟ มาอัปโหลดตรงนี้ครับ เมื่อลูกค้าซื้อไปเขาก็จะได้รับไฟล์ตัวนี้ แล้วสามารถเปิดปริ้นได้ที่บ้านเลย เดี๋ยวมาลองยกตัวอย่างกันดูนะครับ สินค้าชิ้นนี้เขาจะมีบอกว่าลูกค้ามาจากที่ไหน ซึ่งลูกค้าซื้อจากที่นี่นะครับ เราสามารถลองค้นหาดูได้ว่ามันคือที่ไหน ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา เห็นไหมครับ ลูกค้าเราคือชาวสหรัฐ ซึ่งผมขายชิ้นนี้ชิ้นเดียวได้ สิบ ดอลลาร์ ก็ราวๆ สามร้อย กว่าบาท จริงๆก็มีลูกค้ามาจากประเทศอื่นๆอีก ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้น เหมือนชิ้นนี้ขายได้ สองจุดเก้า ดอลลาร์ ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ลูกค้าเขาก็จะมาจากเมืองนี้ ก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน ดังนั้นนี่ก็คือกลุ่มลูกค้าของเราครับ เป็นชาวต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อไฟล์ที่เราทำเอาไว้ ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าเขาต้องการอะไร ต้องการภาพแบบไหน เราก็จะสามารถขายสินค้าชิ้นนั้นได้ครับ ทีนี้เราจะใช้ AI ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Gemini เราจะให้เขาช่วยเขียนพร้อมสำหรับสร้างรูปภาพ ตัวอย่างผมก็จะบอกว่าให้สร้างรูปภาพช้างน่ารักน่ารักนะครับ AI เขาก็จะเขียนพร้อมออกมาให้กับเราแบบนี้ครับ เราก็สามารถเอาพร้อมตัวนี้ไปสร้างรูปภาพกับ AI ตัวที่เรารู้สึกว่าชอบ ตัวที่เรารู้สึกว่าสร้างออกมาได้สวยนะครับ เราก็ทำการคัดลอก ซึ่ง AI จะช่วยให้เราประหยัดเวลา ช่วยให้เราสร้างผลงานได้ไวและไม่จำกัด ช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานการวาดภาพ เราก็สามารถมีรูปภาพไปขายได้ AI ที่จะ แนะนำตรงนี้ก็คือสำหรับผู้เริ่มต้นก็แนะนำเป็น Leonardo เพราะว่าจะมีเครดิตให้เราใช้ทุกๆวันในการลองสร้างรูปภาพ หรือถ้าใครอยากจะได้ตัวที่ดีขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะมีค่าบริการรายเดือน ยกตัวอย่างเช่น Midjourney ที่สามารถสร้างรูปภาพให้กับเราได้มากมาย เราก็พิมพ์ค้นหาไปเลยครับว่า Leonardo เอ ไอ แล้วกดเข้าไป เราจะไปที่เมนูสร้างรูปภาพนำพร้อมมาวางตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเราจะมีเครดิตให้ใช้งาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เครดิต เราสามารถเลือกโมเดลตัวที่เราอยากจะทดลองได้ นี่ยกตัวอย่างเช่นโมเดลอย่าง จี พี ที เราสามารถเลือกได้ ส่วนการตั้งค่าถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีก็จะตั้งค่าอะไรได้ไม่มากนะครับ เราก็สามารถกดลอง generate ไปได้ รอสักครู่นะครับ เอ ไอ เขาก็จะโหลดภาพไม่นานขึ้นอยู่กับแผนของเราด้วย ถ้าเป็นแผนแบบฟรีอาจจะต้องรอหน่อย แต่ถ้าเป็นแผนแบบชำระเงิน มันก็อาจจะเร็วมากกว่านี้นะครับ นี่เราก็จะได้ภาพช้างแบบนี้มาเลย โดยที่เราไม่ได้วาดเอง เราก็สามารถมีรูปภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ เอาไว้สร้างเป็นผลงานของเราได้เลยครับ ก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานไปปรับปรุง หรือไปสร้างสรรค์ผลงานต่อได้ เห็นไหมครับว่าไม่มีพื้นฐานในการวาดรูปภาพ ก็สามารถสร้างรูปภาพไปสร้างรายได้กันได้ การสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ นั้นง่ายครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสร้างรูปภาพอะไรที่มีคนซื้อคือสิ่งสำคัญ เหมือนไอเดียที่ผมแนะนำในคลิปนี้ ก็พาไปดูแล้วว่ามีคนซื้อจริงๆ คุณก็สามารถนำ เอ ไอ ไปสร้างรูปภาพเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่ต้องคำนึงต่อมาคือ สอง สิ่งคือ หนึ่ง ห้ามสร้างรูปภาพตัวการ์ตูน หรือภาพที่คล้ายกับการ์ตูนดังๆ ลิขสิทธิ์ดังๆ เด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้บัญชีของคุณถูกปิดการใช้งานได้ สอง คือการที่เราอัปโหลดบนแพลตฟอร์มที่อนุญาตให้เราใช้ภาพที่สร้างจาก เอ ไอ ได้ และต้องเปิดเผยข้อมูลว่าภาพเหล่านี้เราสร้างด้วยเครื่องมืออย่าง เอ ไอ อย่างชัดเจน เพียงเท่านี้เราก็จะมีภาพเอาไว้สร้างรายได้กันไปทั่วโลกแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้ไอเดียในการสร้างผลงานได้มากขึ้น ได้ไอเดียในการใช้เพื่อเป็นช่องทางในการสร้างรายได้เสริมได้มากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องนี้แบบจริงจัง เป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ mindset ในการวางแผนใช้เครื่องมือต่างๆ สร้างผลงานต่างๆ ผมจะมีคอร์สนี้ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ ตั้งแต่คุณไม่มีพื้นฐานใดๆมาก่อนเลย จนไปถึงเคล็ดลับระดับโปรที่จะทำให้งานของคุณขายได้ สามารถทักเข้ามาผ่านช่องทางไลน์นี้ได้ ซึ่งคุณสามารถสร้างรูปภาพเหล่านี้ได้โดยใช้เครื่องมืออย่าง เอ ไอ ซึ่งในคอร์สผมจะสอนทั้งหมด สอง แพลตฟอร์ม ตั้งแต่ปูพื้นฐานความเข้าใจว่าจะทำอะไรถึงจะขายได้ ทำอะไรคนกำลังต้องการอยู่ตอนนี้ ปีนี้เป็นเทรนอะไร คุณสามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้ เนื้อหาตอนนี้อัปเดตไปกว่า ห้าสิบ บทเรียนแล้วครับ เจ็ด ชั่วโมง คุณจะได้เรียนรู้ทุกอย่าง ทุกเคล็ดลับที่ผมใช้ในการสร้างรายได้เลย ก็จะนำมาแชร์ในคอร์สนี้ทั้งหมดเลย ทำให้คุณเริ่มต้นได้อย่างรวดเร็ว และถูกต้องไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวคุณเองเลย ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ สามารถเข้ามาอ่านกันดูได้ ส่วนคลิปวิดีโออื่นๆ ก็สามารถไปตามดูได้ เพื่อเพิ่มความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าไอเดียตรงนี้จะทำให้ทุกคนนำไปกอบโกยเป็นเงินดอลลาร์เข้ากระเป๋าตัวเองได้ แล้วเจอกันใหม่ในไอเดียต่อไปคลิปต่อไป ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย เดี๋ยวจะมาแชร์มาเล่าให้ฟัง แล้วมาพูดคุยกันใหม่ ใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไร เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านแล้วเข้ามาทำคลิป เพื่ออธิบายให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ